สิบเอ็ด พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวคลองใหญ่ที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดออกมาใช้สิทธิ์เลือกเจ้ยเอกราชเขมวัน เบอร์หนึ่ง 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 ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคลองใหญ่เขตสองน้อมรับรับฟังทุกปัญหาขออาสาเปลี่ยนเพื่อโอกาสในการพัฒนาที่ดีขึ้นทำทำทันทีลำดับความสำคัญก่อนหลังโปรดเลือกเจ้ยเอกราชเขมวันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคลองใหญ่เขตสองคนพร้อมทำคนพร้อมฟังคนพร้อมเปลี่ยนขออาสาเพื่อพัฒนาเทศบาลบ้านเราโปรดเลือกเจ้ยเอกราชเขมวันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคลองใหญ่เขตสองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
រំលួប្រពន្ធនៃបងបងមុនហាសិបភាគរយអូននឹងសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងត្រៀមសិនអូនកំពុងសេរី។